เอาละค่ะเกมใจครั้งนี้นะคะ ระหว่างคุณกับเขาใครกำลังจะชนะอยู่จริงๆ โอ้โหบอกได้เลยว่าจักรวาลจัดสรรให้คุณต้องมาเจอกันจริงๆค่ะไม่ว่าบุญบาปคุณทำอะไรกันมานะคะ แต่มันเป็นมวยถูกคู่ และดิฉันขอเป็นกรรมการอยู่ตรงกลางแล้วกัน <laughs> งานนี้มันงานนี้มันแม่หมอเป็นคนชอบอ่านไพ่แบบ ให้คุณเห็นภาพดีกว่า ว่าตอนนี้มวยถูกคู่ ขิงก็ราข่าก็แรงนะคะ กดติดตามแม่หมอด้านข้างที่เป็นรูปพระจันทร์ด่วน เพราะว่าสิ่งที่ป้ากำลังจะอ่านต่อไปนี้ คุณจะต้องเห็นภาพนะคะ เราจะบอก character ของฝ่ายอีกท่านหนึ่งก่อนนะคะ แล้วค่อยมาบอกฝ่ายคุณแล้วกันเนอะฝ่ายโจทย์ที่คุณกำลังเจอสถานการณ์ตอนนี้คือเขาเป็นคนที่ทำตัวเหมือนผีค่ะไปไปมาๆหายๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมบอกความรู้สึก เป็นคนเจ้าอารมณ์เอาแต่ใจ แล้วก็เป็นคนมั่นโหนกมั่นหน้า แต่จริงๆหน้าตาดีไหมก็หน้าตาดี taste ดีอะไรดีทุกอย่าง ไม่ได้บ่งบอกว่าอายุมากกว่าหรือน้อยกว่า แต่ลักษณะ character แบบนี้เป็นคนที่เขี้ยวลากดินพอสมควร เอาแต่ใจงอแง และเป็นคนที่กะล่อนพอสมควรด้วย แม่หมอใช้คำว่ากะล่อนแล้วนะหนึ่งกะล่อนและมา ชอบวางแผนพูดจาสองแง่สองงามพูดจาให้เรารู้สึกคิดไปเองคนนี้มันประสาทในการปั่นหัวที่สุดอ่ะหมอใช้คำนี้แหละ ตรงยังตรงยัง <laughs> ตัดภาพมาทางอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะคะ ฝั่งคุณเนี่ย เราว่าคุณเป็นคนที่มีความที่มีเสน่ห์อยู่เฉยๆก็มีคนเข้ามาอะไรเข้ามานะคะแล้วก็ เราว่าคุณเป็นคนที่เนิร์ดพอสมควรในการคิดวิเคราะห์แยกแยะ ในการหาข้อมูลเป็นคนจริงจัง เป็นคนที่ทำอะไรต้องไปให้มันสุดอยากรู้ว่า ไปให้สุดมันเป็นยังไง ถึงไหนถึงกันอาศัยลุยอ่ะแล้วสองถ้วยขึ้นมาอะไรรู้ไหม เวลาคุณคุยกับใครอะ sense คุณมันทำงานเว้ย sense ของคุณมันทำงาน มันมีลูกช่างเอ๊ะลูกช่างเอ๊ะ sense รู้สึกเลยว่าคนเนี้ยคุยแล้วรู้สึกดีไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยมันเป็น character ของคุณที่ว่าคุณชอบใช้ใจทำงาน ใช้หัวใจใช้ passion ใช้แรงบันดาลใจในการทำงานนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่ แบบมองการไกลอะอะไรที่มันขวางหูขวางตาน่ารำคาญปล่อยวางคือช่างมันแถวบ้านเล็กช่างแม่งอะแถวบ้านเราช่างมันช่างมันไม่สนใจ แล้วก็เป็นคนที่แบบ คือดูเหมือนไม่ได้ตามกระแสแต่จริงๆก็ตามกระแสนะคะตุ๊กตาอาร์ทอยคุณก็ต้องมีอะไรคุณก็ต้องมีอะไรคุณก็ต้องมา ประมาณนี้ถ้าใช่ไปกันต่อคุณถ้าใช่ไปกันต่อขึ้น hands นะคะ แล้วก็ขึ้นเป็นนาฬิกานะคะ มันหมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าตัวตนของคุณตอนนี้ที่แม่หมอสัมผัสได้ เราว่าคุณเป็นคนที่ เหมือนตอนนี้ต้องการเวลาในการตกผลึกเกี่ยวกับคนคนนี้ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้คุณจะซื้อด้วยเวลา คุณต้องการซื้อมันด้วยเวลาเพราะอยากจะพิสูจน์ว่าคนคนนี้มันมีอะไรอยู่บ้าง มีความรู้สึกอะไรยังไงนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่า ป้าจะนั่งเปิดความรู้สึกแล้วอ่ะเดี๋ยวป้าเก็บไพ่ก่อนกดติดตามยังคะเดี๋ยวป้าจะเก็บไพ่แล้วสับไพ่แล้วเด้อ เราจะมาดูว่าตัวคุณกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะมันเป็นอย่างไรนะคะ โอ้โหบอกได้เลยว่าเกมนี้แมตช์นี้มัน มาเรามาดูกันก่อน มา3 4ขอดูคุณก่อน โหคุณตัวคุณนี่รู้สึกว่ามันอึดอัดใจหลายอย่างนะกับคนนี้อึดอัดใจมันมีความอึดอัดใจหลายๆอย่างคือตอนนี้คุณบริหารความประสาทกินด้วยการที่คุณไปสนใจโฟกัสอย่างอื่นอยู่ถือว่าวางตัวดีถือว่าคุณมาถูกต้อง แบบใช้เงินแก้ปัญหาด้วยเอาเงินไปลงกับอะไรมาคะล่าสุดแล้วก็มีภาวะที่สวิงนิดนึงเนาะในอารมณ์ของคุณที่เราเห็นนะทีนี้มาต่อ ขอดูซิตัวเขาเป็นยังไง สถานการณ์ตัวเขาเป็นยังไงบ้างที่มีกับคุณ5ดาบอุ้ย5ดาบแล้วยังไงเหรอโอเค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 ทุกคนต้องตั้งใจฟังและด่วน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 มีข่าวดีจะบอกเขาเจ็บใจอยู่คุณตอนนี้เกมนี้คุณชนะอยู่ต่อให้คุณรู้สึกว่าแม่หมอเงียบไปเลยนะมันแบบมันไม่โน่นไม่นี่ไม่นั่นเลยนะใจเย็นใจเย็น ต่อให้การกระทำของเขาหรือของนางผู้นั้นนะคะเขา ดูแบบ ไม่มีอะไรดูไม่มีอะไรนะดูไม่ได้วิ่งตามคุณแต่ข้างในใจมันร้อนรนขึ้นสามดาบมันเจ็บปวดที่คุณ ignore และไปสนใจอย่างอื่นแสดงว่าการเงียบหายของคุณหรือการที่คุณ no สน no care ไม่สนสี่ไม่สนแปดใดๆ มันได้ผล มันได้ผลฉะนั้นจงทำต่อไปนะคะขอดูอีกเดี๋ยวขอไหนๆก็ได้ไหนแล้วขอเผื่อเขาอีกนิดนึงนะไม่ว่ากันนะคลิปมันจะยาวอีกนิดนึงไม่ว่ากันเนอะ คนนี้ <laughs> เขาพยายามใช้เงินแก้ปัญหาเหมือนกันคือเลียนแบบเรา คือเราใช้เงินแก้ปัญหายังไงเขาก็จะแก้ปัญหาคืออยากจะเกทับว่างั้นเถอะคือสมมติคุณไปเข้าคอร์สพิลาทิสคุณทำท่าอะไรของคุณอยู่เขาก็จะไปยก weight หรือถ้าคุณไปกินชาบูที่หนึ่งที่มันอร่อยพรีเมียมเขาก็จะไปกินบุฟเฟ่ขาปูอลาสก้าอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ เฮ้ย คือเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างโอเคสุดท้ายแล้วเกมนี้ใครจะชนะ ใครจะแพ้ ไพ่ Major Arcana ออกฝั่งคุณค่ะคุณชนะนะคะส่วนไพ่ออกเป็น Minor Arcana เป็นฝั่งเขา เขาต้องตามคุณแต่เขาแตบอาการค่ะคุณเลยเดาไม่ออกว่ามันจะออกมาเป็นหัวเป็นก้อยหรือยังไงสุดท้ายคือฝั่งคุณชนะค่ะคุณชนะนะคะเขาแพ้นะคะไพ่มันออกมาชัดๆใครที่ไม่แน่ใจว่าแม่หมอนี่มันดวงหนูหรือเปล่าอ่ะมันใช่หรือเปล่ากดติดตามแม่หมอก่อนกดติดตามแม่หมอและจงมาหลังบ้านหาดิฉันนะจ๊ะ คือวิธีการดูง่ายๆว่าคุณมาหาแม่หมอปลั๊กกี้ตัวจริงไหมอย่างแรก ที่ติดต่อดูดวงส่วนตัวหลังบ้านดิฉันมีแค่ที่เดียวนะจ๊ะตามนี้แล้วอย่าลืมใส่ตัวข้างหน้าเด็ดขาดนะจ๊ะ The Sky Tarot ชื่อช่องกับชื่อที่ติดต่อจะต้องเหมือนกันถ้าคุณดูคลิปนี้ไปเจอที่อื่นไม่ใช่แล้วนะจ๊ะโดนดูดคลิปโดนไปทำอะไรไม่รู้ล่าสุดซ่อมแอร์ก็ร้านอาหารตามสั่งดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมดูดวงอย่างดิฉันไปโผล่ตามร้านซ่อมแอร์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะดิฉันก็ไม่เข้าใจอย่างที่สอง ก่อนโอนเงินดูด้วยแม่หมอปลั๊กกี้ดิฉันชื่อพัชชาประสิทธิ์นารายณ์ดิฉันใช้ชื่อนี้ตั้งแต่เด็กยันโตไม่เคยเปลี่ยนนะคะพัชชา .p นะคะพัชชา P dot นะคะปักกี้พัชชาประสิทธิ์อะไร PPP ดูง่ายๆวิธีดูดวงกับแม่หมอนะคะมาหลังบ้านได้เลยขอให้คุณที่อยู่ตรงนี้ใจเย็นๆคือคุณนำกว่าเห็นใจร่มๆเพราะเรารู้ว่าการที่คุณจะต้องปราบไอ้คนนี้มันยากมันจะโจทย์ยากแต่มวยมันถูกคู่ค่ะแล้วคุณชนะ สบายใจได้เลยค่ะพิมพ์น้อมรับคำทำนายขอให้คุณมีเกมที่ชนะใจคนนี้สักทีนะคะ